บทที่เก้าสิบเอ็ดผู้ข้ามพ้นโอคะ การสนทนาธรรมของภิกษุสองรูปยุติลงตอนตีสี่ อันเป็นเวลาของการทำวัดเช้า แม้จะผ่านการบรรลุธรรมขั้นโลกุตระ หากก็ยังต้องบำเพ็ญสมณกิจตามวินัยบัญญัติ เพราะพระวินัยเป็นระเบียบภายนอกที่มองเห็นได้ ส่วนความหลุดพ้นเป็นคุณธรรมภายในที่ผู้เข้าถึงเท่านั้นจะรู้จักและเข้าใจ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตน ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นยังเข้าไม่ถึงหารู้หาเข้าใจได้ไม่ ทำวัดเช้าเสร็จบรรพชิตทั้งสองรูปเจริญจิตภาวนาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วแผ่เมตตาและอุทิศ ส่วนบุญกุศลไปยังสรรพสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร จากนั้นท่านพระครูก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ อันเป็นกิจวัตรที่ขาดเสียไม่ได้ ส่วนหลวงพ่อเกษมไม่ได้ออกบิณฑบาตตั้งแต่อาพาธด้วยโรคมะเร็งในกระดูก โรคร้ายนี้ทำให้ท่านต้องเจ็บปวดแสนสาหัสมานานนับปี แม้บัดนี้ก็ยังไม่ทุเลาเบาคลาย อย่างไรก็ตาม การปฏิบัติถึงขั้นโลกุตระ ทำให้ท่านสามารถทนต่อทุกขเวทนาได้ จึงสามารถยังจิตให้ผ่องใส แม้กายจะได้รับความทุกข์ทรมาน พระอริยบุคคลระดับสูงสุดเป็นผู้ข้ามพ้นห้วงน้ำคือโอคะ เพราะละอาสวะสี่มีกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะและอวิชชาสวะเสียได้ จึงไม่ต้องเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาครอีกต่อไป ดำรงชีวิตอยู่เหนือโลก มีจิตอิสระปลอดโปร่ง ไม่หมกมุ่นพัวพันหรือติดข้องอยู่ในกามคุณทั้งหลาย บริสุทธิ์หลุดพ้นเพราะบรรลุถึงประโยชน์ตนแล้ว ภาระหน้าที่ต่อตนไม่มีอีก มีแต่หน้าที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลต่อผู้อื่นต่อไปตราบลมหายใจยังมีอยู่ ฉันเช้าแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงก็กราบลาหลวงพ่อเกษม เพื่อกลับไปหาหลวงพ่อในป่า ผมขออนุโมทนากับท่านพระครู ที่มีโอกาสศึกษาหาความรู้และประสบการณ์อย่างอิสระ ส่วนผมไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะสังขารร่างกายไม่อำนวย การเดินธุดงค์ทำให้ได้รู้ความประสบการณ์หลากหลาย สมัยที่ผมถือธุดงควัตร เคยพบกับหลวงพ่อเทศเทสรังสี ท่านก็เล่าประสบการณ์ของท่านให้ผมฟัง ถ้าคุณไม่รีบผมอยากจะถ่ายทอด เผื่อว่าคุณไปพบปัญหาแบบเดียวกัน จะได้หาวิธีแก้ไขได้เร็วขึ้น พอจะมีเวลาให้ผมสักสิบห้านาทีไหม มีครับหลวงพ่อ ผมไม่รีบร้อน แล้วผมก็อยากฟังหลวงพ่อเล่าด้วยครับ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดอย่างนอบน้อม เอาละถ้าเช่นนั้นผมก็จะเล่าย่อๆให้คุณฟังไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการธุดงค์ในครั้งนี้ คือหลวงพ่อเทศท่านเล่าให้ผมฟังว่าช่วงที่ท่านถือธุดงควัตรต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆมากมายจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ไหนจะพวกสัตว์ป่าที่ดุร้ายไหนจะพวกภูตผีปีศาจ ท่านเคยถูกผีโป่งลองดี มานั่งเฝ้าท่านตลอดคืน ท่านใช้คาถาไล่ผีมาไล่ มันก็ไม่ยอมไป นั่งหน้าขมึงอยู่นั่นแหละ ตัวมันทั้งดำทั้งใหญ่น่ากลัวมาก พอหมดคาถาไล่ผีท่านก็สวดเจ็ดตำนานแล้วก็สวดสิบสองตำนาน มันก็ยังไม่ขยับเขยื้อน ท่านก็คิดว่าคราวนี้คงจะเสียท่าผีโป่งเสียแล้ว คงต้องตายแน่ ท่านก็ปลง ปลงตกแล้วก็คิดว่าไหนๆจะตายก็ขอบังสุกุลให้ตัวเอง และท่านจึงท่องบทบังสุกุล ตาย อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยะธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติ สังเตวุปสโมสุโข เท่านั้นแหละ เจ้าผีโป่งก็ลุกขึ้นหันหลังเดินสวบสวบออกไปทันที ท่านก็เลยเรียนรู้ด้วยตนเองว่า บังสกุลตายใช้เป็นคาถาไล่ผีโป่งได้ มันน่าแปลกดีนะคุณนะ ครับหลวงพ่อ เจ้าผีโป่งตนนั้นมันอาจจะคิดว่าหลวงพ่อเทศ ท่านคงจะบังสกุลตายให้มันก็ได้ เลยรีบๆหนีไปเสียจะได้ไม่ต้องตายอีกเป็นครั้งที่สอง ตายจากคนมาเป็นผีครั้งหนึ่งแล้ว พอตายจากผีจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้ เลยหนีไปดีกว่า ผมว่ามันคงคิดอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นได้ จริงที่คุณว่าคนตายเราเรียกว่าผี แต่ผีตายเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ถ้าผมเป็นเจ้าผีโป่งนั้นก็คงจะงงอย่างที่คุณว่า ก็เลยหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า แต่ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านเผชิญกับผีเช่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้พิสูจน์ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อีกมากมาย ที่มนุษย์ยังไม่ค้นพบ ผมหมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะครับ เมื่อเขาปฏิบัติเขาก็จะได้รู้ในสิ่งที่คนปกติไม่รู้ อีกประการหนึ่ง การที่หลวงพ่อท่านต้องเผชิญกับภูตผีเช่นนี้ ก็ทำให้ท่านอยู่อย่างไม่ขาดสติ คือมีสติอยู่ตลอดเวลา ขาดสติเมื่อไร เมื่อนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ประโยชน์น่ะมีแน่ เพราะท่านสมภารช่วยเหลือพวกสัตว์ในภพภูมิ อื่นๆที่กำลังตกทุกข์ได้ยากด้วย ท่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ท่านไล่ผีโป่งได้แล้ว คืนถัดมาท่านก็โปรดสัตว์นรก สามตนซึ่งมาปรากฏให้เห็นในนิมิต ปรากฏแบบไหน แล้วท่านช่วยได้อย่างไร ปรากฏเป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาสวยงาม แต่ไม่นุ่งผ้า พากันมายืนต่อหน้าท่านแล้วค่อยๆเดินผ่านไป ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นพวกนางไม้มาทดสอบจิตของท่าน ทว่าหมกมุ่นในกามคุณอยู่หรือไม่ ท่านก็เฉยๆ ไม่รู้สึกยินดียินร้ายในของสวยงามของพวกนาง ครั้นแล้วผู้หญิงสามคนนั้นก็มายืนต่อหน้าท่านอีก มือชี้ที่อวัยวะเพศของตน ซึ่งมีหนอนชอนชัยยั่วเยี้ยไปหมด ท่านจึงรู้ว่าพวกนางเป็นสัตว์นรก มาขอส่วนบุญจึงบอกให้นั่งลง และถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เคยทำกรรมอันใดไว้ สัตว์นรกสามตนบอกว่าพวกตนมีชู้จึงต้องมาเป็นเช่นนี้ และขอร้องให้ท่านช่วย ท่านจึงบอกให้พวกนางสมาทานศีลห้า และท่านจึงให้ศีล สัตว์นรกรับศีลแล้วท่านก็ยังกำชับให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม หากประพฤติชั่วอีกท่านจะไม่ช่วย นางทั้งสามรับคำแล้วก็พากันกราบลาท่านไป หลังจากนั้นอีกสามคืนก็ปรากฏให้ท่านเห็นอีก คราวนี้แต่งตัวสวยงาม นุ่งห่มเรียบร้อย มาขอบคุณท่านแล้วก็บอกว่าจะไปเกิดแล้ว เขาบอกหรือเปล่าครับว่าไปเกิดที่ไหน ท่านพระครูถาม ไม่ได้บอก แต่ผมว่าคงไปเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ก็เป็นเทพ ก็เวียนว่ายอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทพนี่แหละ ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านมีประสบการณ์อย่างนี้ ก็ดีนะ อย่างน้อยท่านก็ได้พิสูจน์ว่านรกสวรรค์นั้นมีจริง ในอนาคตคนเขาไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์กันแล้ว ยิ่งเรื่องนิพพาน ไม่ต้องพูดถึง แม้พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็ไม่หวังนิพพานอีกต่อไป เพราะท่านบวชมาเพื่อหวังลาภสักการะ ไม่ได้หวังความหลุดพ้น แล้วพระอย่างผมกับหลวงพ่อ ก็คงหายากนะครับเผลอๆก็จะถูกเขาหาว่าเพี้ยน แต่ผมก็ยอมเพี้ยนนะครับ ถ้าปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขาว่าเพี้ยน ผมก็ยอมให้เขาว่า ผมก็เหมือนกัน เอาละ ผมคงไม่รบกวนเวลาท่านพระครูแล้ว ขออวยพรให้ปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณครับ ผมถือโอกาสกราบหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อจงหายจากอาพาธโดยเร็วนะครับ ขอบคุณ คงอยากให้ผมหายจากโรคร้าย ให้หายจากโรค ดูจะง่ายกว่า แต่ถึงอย่างไร ผมก็จะทนไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ โชคดีนะ ภิกษุวัยสี่สิบห้ากราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วลุกออกมา รู้สึกอิ่มเอิบใจที่มีการบ้านมาส่ง นอกจากนี้ยังมีการบ้านจากหลวงพ่อเกษม มาให้อาจารย์ตรวจอีกด้วย หลวงพ่อในป่านั่งขัดบัลลังก์อยู่ใต้ต้นสัก ท่านพระครูเข้าไปคุกเข่ากราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง เห็นอาจารย์ยังไม่ลืมตาจึงรายงานว่า หลวงพ่อครับ ผมทำการบ้านมาส่งแล้วครับ รู้แล้ว หลวงพ่อดำพูดทั้งที่หลับตา หลวงพ่อช่วยตรวจด้วยครับว่าถูกหรือผิด ไม่เห็นต้องตรวจ ถ้าเธอคิดว่าถูกก็ถูกสำหรับเธอ แล้วถูกสำหรับหลวงพ่อด้วยหรือเปล่าครับ สำหรับเราถูกหรือผิดเราไม่อยากรู้ เพราะไม่มีประโยชน์อันใด ฉะนั้นอย่าได้มาเซ้าซี ครับ ผมไม่เซ้าซีก็ได้ แต่ว่าผมมีเรื่องจะกราบเรียนหลวงพ่อครับ เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผม เรื่องที่ผมสงสัยมานานมาก และผมก็ได้คำตอบจากหลวงพ่อเกษม ท่านฝากผมมาเป็นการบ้านให้หลวงพ่อช่วยตรวจด้วยครับ คราวนี้หลวงพ่อดำลืมตา พูดเสียงเฉียบขาดว่า อย่าพูดเรื่องนี้อีก เราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน เพราะจะทำให้เกิดความยึดมั่นผูกติดในตัวบุคคล แทนที่จะสนใจเรื่องการปฏิบัติ อย่าลืมว่าพระศาสนาไม่ได้อยู่เพื่อพระพุทธเจ้า หรือเพื่อพระอรหันตสาวก แม้พระพุทธองค์หรือว่าพระสาวก ก็ไม่ได้อยู่เพื่อพระองค์เอง หรือเพื่อตัวเอง แต่อยู่เพื่อ พหุชนะ หิตายะ พหุชนะ สุขายะ โลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขของมหาชน เพื่อเกื้อกูลแก่โลก หมายความว่าพระศาสนาพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย มีอยู่เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน อันนี้เป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการเป็นชาวพุทธจึงมีหน้าที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่แสวงหาพระองค์โน้นพระองค์นี้เป็นใครมาจากไหน แต่มันฝืนความรู้สึกชาวบ้านนะครับหลวงพ่อ อย่างเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยใครๆก็พากันสืบเสาะอยากรู้เรื่องราวของท่าน ผมไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหน เสียหายสิเป็นเรื่องเสียหายมากทีเดียวเพราะจะทำให้เกิดความยึดติด ในตัวบุคคลแทนที่จะยึดธรรมะ การยึดติดกับตัวบุคคลทำให้เสียเวลาและโอกาสโดยสภาวะธรรมจริงๆแล้ว แม้ธรรมก็ไม่พึงยึดแต่ผู้ที่จะละธรรมได้จะต้องข้ามพ้นโอคะเสียก่อน คือเมื่อยังปฏิบัติอยู่ก็ต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่องนำไปสู่ความหลุดพ้น ต่อเมื่อหลุดพ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยึดเพราะสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงอุปมากับบุคคลที่ต้องการข้ามฝั่ง เขาจำเป็นต้องอาศัยเรือหรือแพเป็นพาหนะนำข้าม แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ละแพเรือ นั้นเสียไม่ต้องแบกไปด้วย ธรรมะก็เช่นกันเมื่อปฏิบัติถึงขั้นโลกุตระแล้วเป็นอันต้องปล่อยวางไม่ยึดติดแม้ในธรรม ที่เราพูดมาเนี่ยไม่ใช่เราคิดเอาเองนะ แต่ว่าเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสสัพเพธัมมา นารังอภินิเวสยะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นเราจึง ขอห้ามเธอว่า ไม่ให้พูดกับใครๆเกี่ยวกับเรา เราจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ แต่ถ้ามีคนมาถามล่ะครับ หลวงพ่อก็จะให้ผมตอบเขาว่าอย่างไร เธอก็ตอบไปตามตรงว่า เธอไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เพราะเราไม่ได้บอกเธอ แต่ถ้ามีคนมาเซ้าซี้มากๆเธอก็บอกเขาว่า ถ้ารู้ เขาก็จะต้องตายนะ เกิดเขาบอกว่ายอมตายล่ะครับ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นเธอก็เล่าให้เขาฟังได้ แล้วเขาจะตายไหมครับ ตายสิ พอเขารู้เรื่องราวของเราเขาก็จะต้องตายในวันนั้น ตายโดยที่ไม่ทันเล่าให้คนอื่นฟัง หลวงพ่อแช่งเขาเหรอครับ แบบนี้หลวงพ่อบาปนะสิครับท่านพระครูรู้สึกกังขา เราไม่ได้แช่ง แล้วเราก็ไม่บาปเพราะเราอยู่เหนือบุญเหนือบาป ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Beyond God Eleven และภาษาจีนว่าอย่างไรครับ ถามเพราะอยากยั่ว ว่าอย่างไรก็อย่ารู้เลย เอาละ เราจะขอพยากรณ์ว่า ในอนาคต คนจะพากันอยากรู้เรื่องของเรา กันมาก ขอให้เธอปิดเป็นความลับ อย่าแพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ คนที่หัวเซ็งลี้หน่อยก็จะเอาเรื่องของเราไปหากิน บางคนก็จะแต่งประวัติของเรา ว่ามาจากโน่นจากนี่ บางคนก็อวดรู้ถึงขนาดไปเขียนประวัติเรา ว่าเรามีลูกมีเมีย คนอ่านที่ขาดปัญญาก็จะเชื่อตามนั้น แล้วคนก็จะคุยโอ้อวดกันว่ารู้จักเราบ้าง เคยเป็นลูกศิษย์เราบ้าง ใครๆก็อ้างว่ารู้จักเราแทบทั้งนั้น มีแต่หมากับแมวเท่านั้นที่ไม่รู้จักเพราะมันพูดไม่ได้ ถ้ามันพูดได้มันจะบอกว่ารู้จักหลวงพ่อไหมครับ เราตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นหมาเป็นแมวเธอล่ะ คิดว่ามันจะบอกอย่างนี้ไหม ผมตอบไม่ได้เพราะผมก็ไม่ได้เป็นหมาเป็นแมว ศิษย์ไม่ยอมหลงกล เอาล่ะถ้าเช่นนั้นก็ยุติเรื่องนี้กันได้แล้ว ประเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ แล้วหลวงพ่อฉันภัตหรือยังครับ ท่านพระครูถาม เมื่อไม่เห็นบาตรอาจารย์แขวนอยู่ เมื่อไรเธอจะเลิกถามเรื่องการกินการนอนของเราเสียที ช่างไร้สาระเสียเหลือเกิน อาจารย์ตำหนิ ผมถามแต่เรื่องกินเรื่องนอนไม่ได้ถามสักหน่อย ศิษย์บ่นอุบอิบ ไม่ต้องบ่นเอาละเตรียมออกเดินทางกันได้แล้ว แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่า เธอยังต้องเผชิญกับความเป็นความตายอีกนานับประการ ถ้าไม่แน่จริงรับรองว่าเอาชีวิตไม่รอด ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา เผลอสติเมื่อไรเจ๊งแน่ ท่านพูดภาษา ไทยปนจีน ไม่เจ๊งหรอกครับผมมีหลวงพ่อคอยช่วยอยู่อย่างนี้ จ้างก็ไม่เจ๊ง อย่าหวังพึ่งเรา พระพุทธองค์ตรัสสอนให้พึ่งตัวเอง อัตหิอัตโนนาโถ หินาโถปโรสิยาจำไว้